Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
โอเคแล้วกลับมาต่อกับกันดั้มฟูบูทเช่นเคยพี่เล่นตัวเดิม
Arcade Mode
Arcade Mode เขาจะไป route B กันละ Assault
D D D
D ใช่ไหม D เออ
D กับ F ครับ
เหลือ D กับ F ใช่ไหมสองอันสุดท้าย
เดี๋ยว D กับ F
เช่นเคยครับผมเขาเพื่อคุกแอน Get ตะลุย arcade ต่อ เล่นยาวๆอะไรจะเอาไกอา
นี่เลย ใช้ R เหมือนเดิม
ก็จะดีแล้วเพราะจังหวะมึงดีมากเลยไกอา พวกปืนเยอะๆมันใช้ตีบอสง่ายไง โอเคไป route D กันเลยดีกว่า เจอทีเรียแรกใช่ไหมนี่เพลงประกอบ เสื้อขาดย่อตัว X สะบัดแส้ ถอดหน้ากากฟาดทีเดียวระเบิดบึ้ม ยิงบีบึ้ม ตูมกลายเป็นโกโก้คันไปแล้วนะ <laughs> เท่ซะเหลือเกินอ่ะ Crossbone Gundam ไม่มีอนิเมะเสียดายมาก เจอตัวอะไรตอนแรกวะทีเรียกับ
อ่า
บาร์ไม่ใช่ทีเรียเดี๋ยวไอ เจอแซกกับ ลาโกเอาสักคนแล้วกัน กูเลงใครกูเลงดีคนนั้นแหละ มึงจะโดดสลับให้กูงงเว้ย
เอาแซกก็ได้
โดดสลับทำไมวะสปามีดปามีด เสียบเข้าไปเสียบเข้าไป ยิงตันตันตันโอ้โหดีมากเลยตันกู <laughs> ไม่ไม้สองตัวละ ตันตันสิมึงตันสิมึงตันให้กูซิบอกให้มึงตันไงไม่เชื่อกูเหรอ เอามีดไป นี่โดนด้วยเฮ้ยลูกน้องมึงอย่า ไอ้โอ้ย แมงมากันเพียบเลย มันส่งหมามาเพียบปามีด หมาไม่โอ้ยหมาเยอะไปหมดเลย
โอ้โหเห็นแบบนึกถึงตอนเล่นคอมอ่ะ
อ่ะฮะ เอาไปเสียบเรียบร้อยกูตังป๊อปยิง แล้วใครมันยิงกูวะ หมาอย่ามาครับ Get the fuck out กูชาร์จตันก็ได้กูตะปอดกูตันไม่ต้องดีมาก
โอเคเรียบร้อย
ก็เป็นทีเรียใช่ไหม
อืม
DX กับอะไรทีเรียถูกแล้ว
กูเอา DX แล้วกัน
ทีเรียตันดิมึงตันให้กูสิ ป่ามีด จอยิงสะบัดหน้า ตันบอกให้มึงตันต้องตันสิตันสิบอกให้ตันก็ต้องตันสิฮะ ไม่ตันได้ไงฮะยิงขอค่าคุมคืนด้วยขอบคุณครับ เซฟ เอสเอสเอสยิงหนึ่งนัดพอ เอส อ๋อเอสเอสเรียบร้อยโอ้คอสบนแม่งโคตรดีอะสบายมาก ตัน ป่าแพ้ยังไงเนี่ย
นะ
แพ้ได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้บีมมันหนัก แซกบีมมันหนัก
ตันเรียบร้อย เอามีดไป นี่ใครยิงวะ
กู
อ๋อสับปามีดไปไม่โดน
มั้ง
ดูก่อนมันล้มทางนี้ไงก็เป็นมึงยิงไหมอ่ะ นั่นไง ปามีดไปอีกฝั่ง เฮ้ยเป็นไงหล่อแต่ทำไมมึงคะแนนมึงนำกูวะ
แซ
นำ1,000
กคะแนนเยอะกว่า
อ๋อ
คิดว่า
คงงั้นแหละ
คะแนนเยอะกว่าลาโก2ตัว
ก็จริง
เฮ้ยแต่ลาโกบุ้มไปตัวหนึ่งนี่หว่า
มึงบื้อไปอีกตัวหนึ่งไง
เออ
มันมา3ตัวเอา
เออ
EX ไหมหรือจอธรรมดา
เอ็ก
EX ใช่ไหม
เออแรนดอมเลย
กดผิด ขอโทษ
ช่างแม่ง
กดผิด target เอาโหมด target ตีอีเพียนกับวิงเซโร่ ไอสองเกลียน
เราเคยเล่นแล้วใช่ไหม
เคยเล่นแล้ว กูเอาซ้ายแล้วกันไหนๆก็เล็งอยู่แล้ว กูให้ไงวิ่งสลับกันสิกูงง
กูเฮียแม่งยิงทะลุบ้าน
ป่ามีดกูให้มึงน่าเรียบร้อยอีกหนึ่งนัดกูแถมให้
เฮียแม่งบีมยิงหัวไปละทีละ
อ๋อ โอ้ยอย่ามันหลบได้ด้วยเวยคีระแม่ง ขับเองนี่หว่ากูเจอตัวคีระจริงๆนี่หว่าเอสเรียบร้อย โอ้โหดีนะมีบีมดีนะ มีเสื้อของข้าช่างดีซะเหลือเกิน เอาไป เอามีดไปกูให้มึง อยู่นิ่งๆเนี่ยไม่ทัน ล้มไปอ่ะมาอีกตัวแล้ว เอามีดไปใครวะรีบองเหรออ๋อนีน่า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 เหรอ
นีน่า
อีเสียงน่ารักแต่ตัวไม่ให้ฟาดอะไม่ทัน นีน่าเหมือนกันอีกตัวหนึ่งเอานีน่านี้ก่อนนู้นละไปนู้นละ มันอยู่ใกล้กันนี่กูงงนะเนี่ย เรียบร้อยดับ หมดยังเรียบร้อยดับคู่
ดับคู่ มาละ
นีน่าอีกแก ไม่นีน่าเยอะจังหุ่นเยอะเหลือเกิน เรียบร้อยเรียบร้อยตัวเดียวฆ่าโคตรง่ายอ่ะลุมยิงอ่ะ
เราผ่านบอสมาแล้ว
ผ่านบอลมาแล้วแบบนิวไทยแล้วเราเป็นนิว
เราผ่านช่วงจุดที่ใครแม็กมาแล้ว
ใช่เป็นนิวไทยกันหมดแล้วตอนนี้ ใครจะอีเพียนใครจะมีเซโร่
เอาใคร
กูวิ่งกูอีเพียนแล้วกันกูใกล้นะมันมาใกล้หัวกูแล้ว ตัวร้ายเหมือนกันไง ผมคล้ายๆกัน ไอ้เชี่ยหลบได้โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่เลยเอาไป2เล่มกูแจกฟรีไม่คิดตังค์ ให้กูแจกฟรี1นัด ตันครับ ตัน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 
เรียบร้อยวะ
เอาไป ช่วยด้วย ยิงมึงยิง support ไปยิง support ไปเดี๋ยวกูฟาดเอง ดีมากเซต เอ้าแม่งหลบได้มันตีลังกาหลบเรียบร้อย มันเมื่อกี้มีตีลังกาหลบจังหวะนึงด้วยโคตรดีอ่ะ ฟาดกันไม่ทันเลยทีเดียว แล้วก็นี่แพ้ได้ไง นี่ ถ้าเป็นคนขับได้จะดีมากบอกตรง คอร์ดบน X2 เนี่ยชอบมากเลย สีสวยด้วยชอบสีดำแต่ไม่ได้เป็นตัวร้ายขับเลยไม่ชอบ ทำไมอ่ะ EX ใช่ไหม
อืม
ไม่อยากเจอชาใช่ไหม <laughs> อยากเจอชาใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่ต้องการ
เดี๋ยวเจอ Perfection แล้วเหนื่อย Standard เตียนทั่วไป เจอตัวประกอบอีกแล้ว
เอาไหนเอาไหน
กูบูเดตินี่ก็ได้บูเดทางซ้ายตรงไหนกูเอาตอนนั้นแหละทางซ้ายตรงไหน บูเดตินี่ทางซ้ายนั่นแหละ บินสลับว่างอีกแล้วแม่งกูงงนะเนี่ยมึงจะบินสลับ
มันเป็นแท็กติกไง หลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ
งงนะเนี่ย งง กูงงเอามีดไป อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆโอ้ย กูนอนรอแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแม่งบูเดตินี่แม่งใช้ไม่ใช้ beam ด้วยแม่งเสือกใช้ปืนกลอีกไอ้พวกหุ่นจนๆหัดใช้ beam บ้างสิจะได้กันได้ โอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วแม่งนั่นไงแม่งมีแต่ missile เหี้ย แล้วแรง missile แม่งแรงด้วยนะเนี่ย เรียบร้อย เสื้อกูยังไม่ลดเลยแม่งยิงแต่ missile ใส่กู มาละ มีตัวอะไรบ้างวะ
เหมือนเดิม
ตัวเดิมใช่ไหมชุดเดิม
อ๋อจำได้ละกูตีดูหน้า
ตีไปกูตีนี่แหละ
ก็ไม่ใช่วะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละเสร็จกู โอ้ ฮึบ สัตว์เต็มหน้าโอ้ยโอ้ย เจอ missile อ่ะมึงใช้ beam ไปได้ไหม มึงช่วยใช้ beam กันได้ไหมเนี่ยกูรำคาญ missile มากเลยเนี่ย สปินไร้ลาวกูก็มีนะสปินไร้ลาวบอกไว้ก่อนสัตว์มีดสัตว์มีดจ่อยิงโดนด้วยโดนด้วย โอ้ missile missile มึงก็ยิง missile มาสิกูหลบยากนะเว้ย ฮึบปามีด
อ๋อกันดั้มมาร์คทู
มันเล็งแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือหนึ่ง <laughs> combo เฮียอะไรมาเนี่ย
หนึ่งเหมือนกัน
ไม่ยอมไม่อยากแพ้ตอนนี้เรียบร้อย นี่ลุ้นมา F91 ด้วยนะ ปามีด โดนด้วย เอาป้าให้แจก missile
เออ
เอากูก็ตายไม่ได้สิ
ใช่
ไม่ทัน ไม่ทันขาดคำเลยทีเดียว
กูก็ตายไปพุ่งเลย
บุ้มเลย
คือรอบเนี้ยมึง กูว่ากูตีบูเดสดีกว่า
อ่ะฮะสลับกันดีกว่า
คือไม่ต้องรอซ้ายขวาละกูดูละบูเดสชนะไม่ใสอ่ะ
ใช่ ใช่ <laughs> มันไม่ใช่บีม มันไม่ใช่บีมเลยอ่ะ
คือถ้าที่ดูอ่ะบูเดสมึงเจอบูเดสรู้สึกมึงไม่เลย
กูม่องเลยอ่ะมึงไม่ใช่บีมใส่กูเลยอ่ะ กูง่อยเลยอ่ะมึงช่วยใช้บีมกับกูได้ไหมอ่ะ
ถ้าเป็นไอตัวประกอบนะโอเคอยู่
มันมีบีมใช้อยู่บ้าง
มันใช้บีมเลยไม่ใช่มีบีมอยู่บ้างมีบีม
นะฮะ มันมีลูกน้องมันไงไอ้ตัวเพื่อนมันเนี่ยเถียงกูไปกูหันละไปละ
เออนั่นแหละปัญหา
เซต กูรอละเอามีดไป เอ้ยเอาฟันไม่ถึงโอ้โห โอ้ยเสื้อขาด เฮ้ยมันยิงทะลุเสื้อกูได้ด้วยมันบีบมันโค้งในผู้ไม่หาคำแม่ง เอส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 เรียบร้อย มาช่วยแล้ว ตันไป ให้ตัน ให้ตันเท่ากับแช่ง เรียบร้อย
เออรู้สึกแปลกไปไง
คือกูได้นี่มันเก่งว่ะ AI มันใช้มันเก่งว่ะกูว่าจังหวะมันดีมากอะ
เออ
โอ้สักตัวแล้วกัน ตัวเดิมแล้วตัวเดิมแล้วเนี่ยตัวเดิม โอ้ยโอ้ย เออเออเออขอเสื้อคลุมกูคืนด้วยขอบคุณครับ เสื้อคลุมแล้วกูหนาว หนึ่งนัด เออเออเออเรียบร้อย
มึงตีมาร์คคูเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว มาละมาละ ไม่ถึงเอ้ยถึงอยู่เออโอ้ย แล้วใครมายิงมิสไซล์ใส่กูวะ งงนะเนี่ยเออตันตันดิโอ้ย เฮียเกือบแล้ว ดันใช้ดาบมาโอ้โหมันเล็งแล้ว ออกไป ออกไปออกไป อียิงเออเสื้อขาดเออเสื้อขาด อย่าสิเธอ เฮ้ยเร่ง เอออ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เฮ้ยทำให้ตายจับ ระเบิดโอ้โหสุดยอดเก็บเก้าเอ็ดเหรอ ศัตรูเก่าศัตรูเก่ามึงเจอศัตรูเก่า ไอ
แม่งต้องพยายาม้กดโอเช็คเลยนะ
ขอบคุณครับเสื้อมาแล้ว เรียบร้อย เอามีดไปกูให้ แม่งไม่โดนเรียบร้อย เรียบร้อยเราต้องกลับจับกู้ให้ถูก
<laughs> จับคู่ไม่ถูก
<laughs> กู้ให้ถูกจับกู้ผิดนี่กูการเข้า โอ้ อย่างเงี้ยล่ะโดยปืนของข้าและผ้าคลุมเสื้อผืนนี้
สู้จะบูเดสไม่ได้เลย
สู้ได้ไม่ได้เลย <laughs> ก็มึงช่วยใช้ปืนกับกูมึงใช้ปืนไรเฟิลกับกูได้ไหมเสื้อกูสากันบีมได้เสื้อกูไม่กันอันนั้นนะเว้ย อ๋อด่านต่อไปนี่ใช่เลย extra scene ข้างบน
The Extra Scene
ข้างล่างนี่ไม่มีใช่ไหม
อืม
งานหยาบ
ไอ เซตแม่ง
งานหยาบอีกแล้ว
เซตนิวเคลียร์
งานหยาบเลยนะมึงเนี่ย
ต่อให้มึงมีผ้าคลุมมึงก็ไม่อยู่
โอ้ยผ้าคลุมก็ไม่ได้กันบาซูก้าอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เอาไม่อยู่ ไม่ใช่การนิวเคลียร์เว้ย
และนี่มันก็ไม่มีปืน beam rifle เลยนี่หมาย3ตัวเนี่ย
เออ
เอ้า
มันยิงถั่วถั่วมันก็ไม่ใช่เก่งอะไรนักหนา
มันเจ็บไงพี่ มันเจ็บใจ คนรักโดนรังแกเฮ้ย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 มึงใส่กูกลับไปทำไมโอ้ มึงฟันกูเข้าไปด้วยอ่ะเร็วมากอ่ะ เอามีดไป อ๋อ กูจะตายแล้วเพิ่งเริ่มอ่ะ โอ้ย โดน คือแบบกูไม่มีจะมาป้องกันตัวเองเลย เอาใกล้ๆใกล้ๆเอามีดไป เอาบีมไปไม่โดนอีก เออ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  Don't stop carry on โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายจริงกันทีนี้แหละ เออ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  เอาโอ้ยบึ้มบึ้มบึ้ม เฮ้ยบึ้มอะไรเนี่ยโอ้
เอออะไรเนี่ย
มันท่าอะไรวะมันบิมบิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าว <laughs> วิ่งแล้ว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 
เฮ้ย
เออ
ชนะ กูตายแต่มันก็ตายไปด้วย นั่นไง <laughs> ช่วงนี้มอนตีกันเองตายบ่อยวะช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นวะ
แต่ก็ไม่ประทับใจเท่าแซก
เขาจะแท็กเสร็จแล้ว
กูตีแทบตายมึงแซกช่วยกูด้วย
แซกมาช่วยตูมเดียวชนะเลย อ่ะพาไปอีกด่านละเย งานหยาบเราก็จบไปแล้วโอ้คราวนี้ก็หยาบขึ้นกว่าเดิม
อืม
ซึ่งก็ยาแม่ไม่ต้องตีได้มั้งใช่ไหม
ใช่
มันเป็น standard ใช่ป่ะ warship แต่ว่า ยังไงก็ไม่นับอยู่แล้วยานแม่
อืมคิดว่านะ
แค่ว่าตีน้องมันได้มันลด cost น้อยเฉยเดี๋ยวแม่มันลด cost เยอะกว่า อะไรเงี้ย ตึ้งตื้อกูไปจนแม่งบินสับหว่างได้งงมากเลยเนี่ย ยิงยันแม่แม่งก็ได้ พอใจเนี่ย สอยยันแม่ก็ได้ ไม่ถึงอีกเอ้ายันแม่แม่งเสียกล้มอยู่ไอสัตว์อะไรของแม่งวะ แล้วไข่มันยิงกูอยู่ในมือเจ็บตุ๊ดนะเนี่ย GP เหรอ GP เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย101ศพ2ศพกูเองศพที่2กูเองศพที่2
เหี้ยแม่ง GP มี2ตัวงงเลย
โอเคอย่าแม่ล้มไปอีก ไอ้หนูนี่ว่ะไอ้หนูกันดั้มนี่ว่ะเอาไปเอาไป เออ ฟันเนลกูมีบี
อาโมโลขับด้วย
ม กูมีบีม ฟันเนลมึงทำไม่ได้กูมีบีม ยาแม่พังแล้วดีมากยิ่งมึงจะยิงยาแม่มันติดด้วยโดนด้วยพุ่งไปโดนด้วยพอดี
ตายแล้ว เออ
ไอ้เหี้ยฟันเนลมึงอย่ายุ่งกับกูนะไม่ได้ยิงนี่อยู่ สปินใส่แม่ง เรียบร้อย กดทำให้ตายไม่ทันเรียบร้อย พังหมดทุกอันอะอย่ามึงจะแม่ก็พังหมดอะกูพอใจอะบางอาจ เฮ้อง่ายๆหมูตู้ ชิง มุ่งไปข้างหน้าด้วยแก๊งล็อกเก็ตของเรา ไวท์ฮอลมึงได้เยอะกว่ากูอีกแล้วแบ็คฮอล
แบ็คพาว ก็แม่งฟุกอะฟุกยิงโดนยานอะ
ยิงโดนยานใช่ ยิงเสยไปโดนเฉยเลย เรียบร้อยผ่าน
อ่ะชอบ
โอ้โหสามอีกแล้วมันไม่แถวดีดาวแถวดีสองท้ายนี่คือโดนลุมตลอดอะ target
ก็
ต้องตีไอ้สองตัวนี้ ไอ้พวกอ๋อพวกทีมแดง ใช่ไหม
อืมเราหุ่นแดง
เราหุ่นดำ เราแก๊งดำสู้เว้ย
เรื่องกระตุกเลย
กระตุกเลยทีเดียว
ไม่รู้เอา
กูไปซ้ายก่อนเลย ดูหน้าใช่เอาไปก่อนเลยหนึ่งนัดอ๋อ missile กูไม่เอากูกลัว missile ระเบิดด้วยโอ้ย
เลฟเฟรมไม่ไหวว่าต้องงั้นละ
โอ้ยกูจะตายตัวนี้แหละ เฮ้ยมึงอะไรเยอะแยะวะเนี่ยกระสุนเยอะแยะมากเลยเนี่ย เฮ้ยอะไรมาติดหลังกูวะ อะไรวะมีสองตัวด้วยไอเนี่ย เออเออเออ อืมอืม อืมโอ้ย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 ตายกูตาย ขอสักตัวเถอะขอสักตัวเถอะ หลบครับเอ้า ไอ้เหี้ยแม่งเลดเฟรมดักตุ๋ยกู ไอ้ โอ้ยงานหยาบมากอะตอนนี้
สายปืนเยอะไป
เออ
มาละมาละมาละ
อืม
เงียบๆมาละ
มาละ กูเดี๋ยวกูงานหยาบอยู่มันลุมกูอยู่ตอนนี้ ให้กูได้พักบ้าง เออเสื้อขาดเลยกู เอาเสื้อกูเออใครมาตุ๋ยตูดกูเนี่ยเออ ไอเลดเฟรมอีกแล้วมึงอีกแล้วนะมึงเนี่ย ให้กูงานหยาบจังอ๋อ ไม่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  เฮ้ยมันจะลุมเลยตั้งหนาเนี่ย มันลุมกูมากเลยอ่ะ
อืม
รับไม่ได้กูรับไม่ไหวแล้ว
มึงเราว่าเราควรตีตัวอะไรก่อนดีสามตัวแรกเนี่ย
คือบอกยากแบบคือถ้าเราจะไปตีไอ้แซกสองตัวก็โดนไอ้เลสเฟมมาดักตุ๋ยสักคนหนึ่งอะ
เอางี้ มึงไปลุยบีมกูคงจะต้องลุยกับเนี่ย
แม่คือลูน่าคือไอ้แซกวอลเลอร์มันก็มี missile ไงกูเลยก็สู้ยากเหมือนกันแหละอะไรเงี้ย
นั่นแหละแต่ กูว่าตีปืนรู้สึกว่า
ตีปืนโอกาสชนะมากกว่าปล่อยไอ้เลสเฟมไปเถอะทั้งกูว่า
เออ กูว่ากูลุยเฟลองลุยเฟรมก่อนดีกว่า
งั้นมึงดูเลสเฟมไปเดี๋ยวกูตีไอ้ตัวแซกไปแล้วกัน
เออ
น่าจะดีกว่า พยายามดึงมันออกมาไกลๆดีกว่าลักษณะแล้วแบบอยู่ไกลๆแล้วลำบากมาก
มันล็อกให้กูงี้จัดละ
เออโดนมีดเข้าไป
เออแม่งเต็มๆเลย
โดนใครบ้าง
โดนกู
โดนศัตรูด้วย มึงยอมรับการเสียสละ การต่อสู้ต้องมีการเสียสละบ้าง
เหรอ
ฮีโร่ต้องมีการเสียสละเข้าใจไหม จะโดนมันฟันบ้างแล้ว เออเรามีชนะเว้ย เนี่ยจะตุ๋ยกูจะได้ระเบิดกูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา โอ้ยโอเคระเบิดมึงได้กูละ แม่งมาแกเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนอย่าสปินเยอะสิโนกูสู้ยาก สู้ยากสปินเยอะกูสู้ยาก
เชี่ยแม่งมีใคร support วะลำบากเลยกู
เอาไป โอ้ยเสื้ออย่าทำเสื้อกูซื้อมาแพง โอ้ โอ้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 หลายจังหวะหลายชั้น
เรียบร้อยเรียบร้อย
มึงมาเก็บเนี่ยไอเนี่ยอยู่กับกูเนี่ย
ใครเก็บใคร
โอเคกูเก็บเองจัดการตอนนั้นแหละ มันจะมึงเตะกูอีกแล้วโอ้
อ๋อกูลุยอาเชอร์แล้วกัน
รู้สึกว่าลูน่ายังไม่ตายตัวหนึ่งนะ แซกอะแซกไม่ตายตัวหนึ่งตายไปแล้วหรือเก็บไปแล้ว
กูเก็บแล้ว
โอเคดีมาก เดี๋ยวเสื้อกูจะขาดอย่าเสื้อกู ขอบคุณรูปปั้นที่ช่วยเข้าไว้ <laughs> โอ้จะ โดนยิงเสย
ไม่ไหวว่ะ
มันเป็นไรเราว่าจะชนะว่าชนะเลือดเต็มแล้ว โอละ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  เฮ้ยโมโหแล้วหน้าเยี่ยมๆงี้หน้าไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะเฟ้ยเรียบร้อย ไปส่งลูกน้องไป <laughs> เรียบร้อยลูกน้องกูบอกขอบคุณครับคุณหน้าตูม รุ่นถ้าไม่ตายนี่ก็ดีนะมันลูกน้องมันยิงไปเรื่อยของมันอ่ะแล้วก็ยิงตามไป มันไม่ต้องใช้ประชิดไงอะไรเงี้ย เป็นไงดาบผู้พิฆาตของข้า <laughs> แล้วเราก็ผ่านครับ
อืม
อย่างยากลำบาก เพราะมันลุมนี่แหละอีตรงลุมนี่แหละ
ดีหนักด้วย
โอ้เจออีกแล้ว โอ้ ขึ้นจะดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเราผ่านมาแล้วเราผ่านมาแล้วเราเคยผ่านมาหมดแล้ว
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ